ขอถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์ที่ได้เข้ามาฟัง ตลอดถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยทุกท่านที่เป็นเปื้อนเพศและขอเจริญพรญาติโยม ผู้ที่เป็นเปื้อนเพศทั้งหญิงทั้งชายทุกท่าน ในวันนี้อาตมาจะได้มาเทศน์กาพย์ลาลูกหลานอีป่อตายละนะ ถ้าว่าอีแม่ตายละก็เอาเปลี่ยนสำนวนเป็นแม่นะ ซึ่งกาพย์นี้ได้เรียบเรียงแต่งขึ้นมานะ ซึ่งจำแป้นจำทำนองจากครูบาอาจารย์เรามาดัดแปลงแต่งขึ้นมานะ จื่อว่ากาพย์ลาลูกหลาน มีอีป่อตายละ อีแม่ตายละนะ คล้ายๆกัน แต่วันนี้เรียกว่ากาพย์ลาลูกหลาน อีป่อตายละนะ เอาวันนี้ก็ได้เวลาสมควรก็เจิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสดับรับฟังได้ณโอกาสนี้ กาพย์ลาลูกหลานอีป่อตายละ อ่ะ ขอสดับรับฟังณโอกาสนี้ โอ้ทอเมนาทอขอเอาพระพุทโธเป็นตีตังกาพระธรรมและพระสงฆ์เจ้านั้นเป็นสรณะก่อนสิ่งนาอาจจักหือแล้วตามความปรารถนาเป็นสองลานามาตาสืบไว้ไปนาเปื่อบ่เม นลาจา เพื่อเข้าสู่ทางดี อัน ว่าคนเฮานี่นา นาลา เกิด มาทุกวันนี้ จีวิตหากบ่เหมือนกัน กำห่างมา ตอยตัน ว่าบางหลัง ก่อนอาน คนครองคารวาสนั้น เปิ้นว่าฮือมี ศีลห้า ใส่ เส หักษา ดีดี อย่าฮือดังพร้อยการกอง อย่าฮือมีหูจี ลัวลงและว่ามาดแมงใจ สัจจะ และศีลนั้น มันก็แล้วแต่ ใน ใจ หักษา กันไป จนเสียงจีวัง ดังอาน ว่าฟังลา ฟังลา พ่อออกแม่ออกเก้า และสถาเจ้า ตั้ง หลาย จุงฟังดี ที่ถอย บ่ว่าได้ขา ยิงใจใหญ่น้อยใหญ่น้อย เท่าแก่ผู้มีปัญญาโย จงฟังธรรมะ ของพระ พุทธ อย่ามีใจมอ คือตั้งจิตมโน อย่าได้ไหว วันแสง อย่าได้อิงสาวเติกเติงเกิงเปิงสาวเอกฟังธรรม ตัวอาวองค์นี้ จะไข่ละบำทาม กำหนหลัง คนกี จะขอกล่าวจี้ชีวิตหนอความเป็นมา ของอีปอผู้นี้เตโมลงโลกได้เกยโอ เกยจา เนี่ยเมื่ออีปอเปิ้นเคยได้เป็น คนละมา ได้อาศัยอาสา อยู่ที่นี่ เปิ้นก็ได้แห่งมานาน ได้มีตังพักพวกพ้อง ตึงคณะ โม ลงโม ลา ตึงโม วงวาน ลงอาวอา หน้าป่า บัดนี้นะตัวอีปอเปิ้นก็ได้มากา กาดก้อย ปัดพรากไป อีปอเปิ้นได้ตายจากไปแล้วเล่า จากโมลูกเต้า เอาใจ อีปอได้มาตายละหลานสี นองไว้ อะไรหาบ่ใจน้อย อีปอได้มากากาดก้อยเป็นเพราะว่ากรรมมัจจุราชมันห่างไหลต้อยตัน คงบ่ได้หันกันแหมแล้วเนื้อหมู่พี่น้องเอาอา ว่าโอ้ย โอ้ยนา บ่ใจว่าอีปอนนี้ ไข่แหนงไข่นาย เป็นเพราะว่ากรรมมัจจุราชมันได้ป้ายปาเน ได้ปัดพราก จากลูกหลานเลนเกณฑ์ดี และหมู่พี่น้องเจ้า บ้าน ได้มาตายละลูกตั้งยิงใจ ใหญ่น้อยใหญ่น้อย หมู่พี่น้องเขาได้อาวรณ์ อีปอเปิ้นได้ตายจากไปแล้วเล่า อีปอก็ก็ให้หมู่ลูกเต้า และหลาน มันกันกิน มันตาย มันทำการทำงาน และโมโลกลานให้มันขยันเรียนหนังสือเนื้อเจ้า สิ่งไหน อันใด ดีงามนั่นเล่า อีป้าก็ขอให้มือสือเจ้า ช่วยกันทำไป บัดนี้อีป้าก็ได้มาตายละ มาละดอกทราบเสีย พร้อมตึงตีบ้านตีไรตีสวน ตีนาตีดิน ตีปอเคยทำกิน เมื่อหลังก่อนกี้บัดนี้จักได้ตายจากลา ไป ขอลาก่อนเตอตึงหมู่ลูกเต้า ตั้งหลายตั้งลูกเมียยิง และลูกป่อใจ ลงเอาอา หน้าป่า ที่ตันตั้งหลายได้มานั่งเยอะท่า และนาฟังธรรม บัดนี้แล้วแล้วและ บัดนี้แล้วนะ ตัวอีปอกกา เปิ้นก็ได้มรณะ เสียใจ ได้มาตายละลูกตั้งยิงใจ ใหญ่น้อยใหญ่น้อย ฮือหมู่เขาได้อาวรณ์เพราะตัวอีปอไทย เปิ้นเกยได้สั่งได้สอน แต่ก่อนอีปอเปิ้นก็ได้อุ้มลูกเปิ้นกิน ก็ได้อุ้มหลานเปิ้นนอน และเคยอาบน้ำป้อนข้าว เพื่อว่าบ่ให้ลูกเต้าทุกคนได้ตกทุกยากต่ำจ้า เพื่อว่าให้ลูกหลานทวนนา ได้อยู่สุขกันสบายดี บัดนี้อีป้อก็ได้มาตายละ ลูกลาลูกเก้า เขาได้โศกเศร้า เหงา มอง อีปอดได้มาตายละเขา ลาของ ได้มองมนเศร้า นับตั้งแต่วันนี้แล้วเล่า หมู่ลูกเต้าก็บ่ได้หันหน้าอีป่อแหมแล้ว ปา สา ง ลูกหลานคงหันแต่รูป จำลอง ที่ห้อยติดผ้าเฮียนผ้าบ้านเปิ้นเต่าอา คิดไป คิดมาแจ้งที่จัน บนดีน้ำตาหยา หยัวปัง อีปอได้มาตายละ ตั้งโมโลก โม ลา ตั้งโม วงวาน ลงเอาอา หน้าป่า วิญญาณอีปอจากไปแล้วก็คือไปสู่เวียงแก้วยอดมหาเนลาปาน อีปอมาตายละ ลานและเลนน้อยคือเขาได้เป็นกำพร้า อยู่แต่นอ เล โล อีปอมาตายละอีแม่ฮือได้เป็นแม่ไม้ อยู่แต่นอคน เดียวอยู่แต่นอ เล โล ขอลา ก่อนเตอ ตึงห้องที่ปอเคยนอนอาศัย ขอลาตึงบันได ที่ปอเคย ยามคืน ขอลาตึงแปนผาแปนปืนตีปอเคยใจ หมู่ลูกเต้ากวาดเพียว หน้าคืนวัน ขอลา ก่อนเตอ ตึงมุ่งหมอนสลี ตึงหมอนเติกหมอนข้าง และ มาลาพา ขอลาตึงปีน้อง อ้าวอา ตะวันตกเหนือออกใต้ ที่ตันตั้งหลายได้มานั่งสากราบไว้ อยู่ที่นี่ในงาน ขอลา ขอการตึงกลางควงบ้านและ ทานนอน ตึงเขต ชุมชน ตีปอเคยเวียนวนไปมา เหนือใต้ บัดนี้จักได้ตายจากลา ไป ขอลา ก่อนเตอถึงหมู่ลูกเต้า และหลานหลาน เพราะว่าอีปอ ก็อยู่มานาน อายุก็ได้ หลายสิบปีแล้ว บ่ขาดบ่เกินกันว่าอีปอจะอยู่ไป แม่นแม่ กลัวลูกหลานจะเบื่อหน่าย สัมมาเป็นคนเฒ่าเฒ่าแก่กำพร้า ภายบ่เจียนา และนอฟังกาม ขอลา พร่ำพร้อม ตึงน้ำใจ น้ำเหล้า น้ำเมา น้ำกิน โพดแผ่ว ลางลิ้น ตึงกะละมังจอนถ้วยที่ตัวอีปอกเกยได้ล่างได้สวยยามแม่แห่งเมินมา ลาก่อนลาแล้วตึงไก่แมว มอมา ตี้ปอเปิ้นเคยได้เลี้ยงเจ้ามา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย มันคงจะมองต่ำก้อยเมื่ออีปอได้ตายจากมาไป ขอลาก่อนแล้ว ตึงไล่นา ที่สวน ที่ปอเกยจวน กันทำมาหลังก่อนกี่ บัดนี้ได้ตายจากลา ไป ขอลาพร่ำพร้อมตึงต้นกล้วยต้นเป้า ต้นสมโอมะยม ม่วงโน น เพราะว่า ดาเบอ จาตินี้มีน้อย จำเป็นต้องได้ไกลได้กรากาศก้อยมรณะ ไป ขอลา ก่อนแล้วถึงต้นกุหลาบมีน้ำ ทุกเมื่อ วันยาม ก็เคยหดน้ำฮือเจ้า ตั้งต้นดอกไม้ต้นไม้ตั้งหลายนั้นเล่า ข้าเคยหักษาอยู่เฝ้า หนน้ำหนอพลวนดิน หนน้ำหนอ เมื่อมา ขอลา ก่อนแล้ว บ่อน้ำเย็นใส ตั้งต้นมะขาม ลำไย ตี้แผ่ใบ ห่มกว้าง ที่ตัวอีปอเปิ้นเคยได้ปลูกได้สร้างเอาไว้ให้ลูกหลานอยู่สืบแตนไป ขอลาก่อนแล้วแผ่นดินนักตือ บ่ใจว่าอีปอเป็นคนซื่อบื้อเพราะว่าถึงเวลาไป เพราะว่าอีปอ สิ้นบุญกรรมแล้วหรือว่าหมดบุญแล้วคงอยู่ไป บ่ไหว สังขาร อะไร มันก็เปลี่ยนไป หมดเสียง กว่าเป็นบาปเป็นกรรมลงหลานมาเลี้ยงอายุอีปอก็เสียงแค่นี้นาตัวเงา อีปอได้มาตายละหมู่ลูกเต้าคือเขาได้เป็นกำพร้า เสียแต่นอ ไปหลัง เสียแต่เรา แลเด เฮ นิติตังขียาสังวนาวิเศษจากห้องเหตุยังทำกับ กำกามลาลูกหลานอีปอตายละก็ขอบังคมสมเด็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว อ๋อลองสดับรับฟังพอสังเขปเนาะย่อเอานะถ้าฟังแต่แต่ก็ยาวหอมเนาะ ยาวหอมเป็นเกิงนะอันนี้ย่อเอาเกิงเดียวเนาะอ๋อขอแสดงรับฟังในณโอกาสนี้ขอเจริญพร